อ้าววางกล่องอยู่บ่สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงนี่ของเขาหอนลายเนาะพี่น้องข่อยเลย อ่าล่างระเบียง แล้วก็สิออกมานอนอยู่ทางนอกเออเอาน้ำยาถูพื้นล้างแล้วก็สิคัดเนาะ
เอ้ย
<laughs> ถ้าลูกสาวออกมานอนนอกแล้วมื้อนี้นอนบ่นอนเบิ่งดาว
นอนอยู่
เนาะนอนเบิ่งเครื่องบินเนาะ
เออ
นอนเบิ่งดาวเนาะ
อืม
เออแม่
กับนอนเบิ่งเครื่องบินน้ำเนาะ
เออ นอนเบิ่งเครื่องบิน นอนเบิ่งดาว นอนบ่ดุ
นอน
ป่าดุงเบิ่งแม่เบิ่งแม่เฮ็ดหยัง
เบิ่งท้องฟ้าเลยบ่เครื่องบินมาใหายปะลุงเบิ่งอยู่วะ
ฮะ
เบิ่งเครื่องบินเลยแล้วบ่เครื่องบินสิมาใหายปะลุงเบิ่ง
เออ
เออเครื่องบินมันบ่ยอมมาเนาะ
เออ
เอาแล้วถ่ายเอานี่ได้ซะ
ป่าดุงเห็นหมอจ้า
เห็นเพราะว่าอยู่ในนี่มันหอนเนาะ
เอออยู่ในห้องเฮาหอนบ่
อืม
หอนเนาะ
อืม
ในห้องเฮามันหอนหลาย
แม่
ฮะ
ตอนน่ะข่อยบอกตอนน่ะข่อยบอกเจ้าแล้วว่าลังลังปะวงนี่มันอาร์ตพิเศษเนาะ
บ่
เออ
เออรังกว่าบงมันอาพิเศษอืมล้างทูก่อนพี่น้องเอ้ยสิพาลูกสาวออกมานอนระเบียงมันหอนหลาย
เอาตั้งออกในเด้อ
เออ
เพื่อจะสิถือตั้งเด้อจะสิเจ็บหนาฮะ
อืม อืม
เอาเสื้อมาบ่แม่
นะ
เอาเสื้อมาบ่
เออแม่สิเอาอะนะสาดมาปู
วะ
ใส่น้ำยาทูพื้น
ฮะเฮ้ยเครื่องบินมันมาแล้ว
ปะดุงเห็นบ่
เห็นเครื่องบินสีแดงๆมันอยู่ปลายหัน
เอออยู่ใต้นั้นเลยเหรอ
ใช่นั่นไงเห็นไหม นั่นไง แม่ใคร เออใครกระโดดถามอันนี้ไปกันได้
อืม อย่าอย่าอย่า อย่าเหยียบ ลูกเห็นหรอ
เห็น
ไปเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ให้แม่ล้างให้มัน เดี๋ยวเร็วพี่น้อง โทรศัพท์ก็เปิดแฟลชบ่ได้เปิดเปิด อ้าว แหงเด้อ นอนบาดดิ ไป ใส่ บรรยากาศดีบ่บัดนี้ นอน เบิ่งแสงไฟฟังเสียงเพลงบาดนี้ นอนให้แม่เบิ่งเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งเบิ่งหะ นอนสบายอยู่บ่ อ้าวคือบ่นอน
เมียว
เนาะเดี๋ยวแล้วเนาะ
เมียว
ค่อยถูค่อยอันนี้ เอาพัดลมออกมา เสือ
เมียวยา
เป็นเหี่ยวยัดอีกล่ะ แล้วก็กินน้ำ
เมียวยา
เหี่ยวยัดอีกล่ะ
กินน้ำได้บ่
กินน้ำได้บ่
อืม ผมว่ากินเดี๋ยวจะนะ อยากเป็นเมียวยา
เออเดี๋ยวแม่พาไปซื้อยามื้ออื่น เก็บเสื้อผ้าตัวใส่แล้วเข้าไปทางใน ฮ้อนเบิ่งพี่น้องเหือบ่ ไหลเต็มอยู่ กลางคืนนอนบ่ไหล กลางคืนนั่นมานอนอยู่รุมพี่อยู่ตีมหน้าห้องน้ำพี่แล้วก็เป่าอากาศเข้าไปเนาะ เพราะว่ามันร้อน บ่ไหวเนาะพี่น้องคันนอนนอนอยู่ในค่ะเอ้าเนาะอบอ้าวแรง ห้องมันบ่ได้มีอากาศระบายทางหน้า ลมบ่ผ่านอากาศบ่ผ่านไปผ่านมา ตัดมามื้อที่สองพี่น้อง เออ นอนอยู่ในบ่ได้ เออ อุ๊ย กล่อง เอาไหม เนาะ ว้าหนาช่วยหนาบ่ได้สามมื้อผู้ใดนี่ หนามันกับปันมัน ได้เสือมาจากประตูหนา งงเลย <laughs> อย่างบ่ซัก
แสดงว่าจะเฮ็ดกับมันแบบ
มื้อนี้ก็คือ เตรียมเก็บของแหละเนาะพี่น้อง เก็บของแล้วแหละเตรียม ตัวนี้เครื่องสิซักเด้อ บ่แม่นเครื่องสิเก็บเด้อนี่ เฮาสิเดินทางมื้ออื่น นี่กระเป๋า จะลาแล้วนะ เอาแต่เสื้อผ้าไปสองสาม เอ้ย หลายโตอยู่ พายแต่กระเป๋าตัวนี้แหละพี่น้อง กับให้ลูกสาวพายกระเป๋าตัวนี้ คันสิพายได้ฮะหนักเติบอยู่เด้นี่ แล้วก็เครื่องสำอาง ตัวนี้ขนมที่แม่ฝากมาน่ะสิให้เอื้อยเอากลับบ้านเนาะ โอ้ย มันเดือนมันกินบ่ทันเบิด ขนมแล้วก็อันนี้ เอาไว้ให้เพิ่นกินอยู่นี่แน่หั้นแหละ เขียบหมู เอาเมือบ้าน ตัวนี้ตุ๊กตาใส่ป่าน เอาใส่ลังไว้ บัดผากเมื่อบ้านเนาะ เครื่องของเก็บแล้วเรียบร้อย อืม นี่เครื่องที่ข้อยเก็บไว้ โอ้ พี่น้องเอ้ย หลายคักเนาะ โอ้ ตัวนี้ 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 ตัวนี้
มันมีผู้มาหับ
ก็คือ เอาไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเครื่องนี่
มีผู้มาหับ
ฝากไว้กับน้องเพิ่นก่อนแล้วก็
มีผู้มาหับแม่ปลาแดกคือแบบนี้
จั่งสิ บัดนั้นจั่งสิมาเอานะ พังเบิ่งว่าสิได้ไปฮอดไส แม่นสิได้กลับมาเอาคือเก่าแหละเครื่องเนาะ บัดสิเมือบ้าน บัดสิเมือก็น่าจะได้พาคนส่งเมือแหละพี่น้อง ถึงข้อยเมือข้อยก็เอาข้ามฟากบ่ได้เพราะว่า ข้อยคาลูก
แนวมันบ่ได้
เครื่องเตรียม นี่เด้บ่อนอนข้อยกับลูกข้อยสองคนได้นี่ เป่าพัดลมมาตั้งแต่พุ่น เป่าเข้ามาฮอดวิ ลูกสาวก็นอนอยู่นี่ข้อยก็นอนปิ้นขาไปทางนั้น <laughs> อากาศมันร้อนแรงเนาะพี่น้องกรุงเทพ โอ้ บ่ไหว เราเคยอยู่อากาศเย็นเด้ บ้านเรามันมีต้นไม้หลาย มานี่แหละ บ่ไหวเนาะพี่น้อง ร้อนหลาย
ก่อน
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ เก็บเครื่องเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เก็บเครื่องไว้เรียบร้อย มื้ออื่นเดินทาง ลูกสาวว่าอยากลงไปย่างเล่นตลาด แม่บ่ได้พาไปซ้ำ ลูกสาวหลับก่อน ไปนอนมานำโลด
ยังบ่ฮู้
ปากก็เปื่อยพี่น้องเอ้ย ความมันร้อนในเบิ่งนี่ติ
แว ตลาดแวะซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก
แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยกินน้ำแหน่ปากก็เลยเป็นตุ่ม เป็นศพขี้ไก่ คิดฮอดแม่ใหญ่ ร้อนร้อนเดะนี่เหือเต็มเลยทางหลังเพิ่นนี่ ในผืนลุ่มนี่ สายป่าน นอนพัดลมสามเครื่อง ยังเอาบ่อยู่เด้อพัดลม
ข้อยฮอดอุบลจั่งสิแชตบอกพวกเพิ่น
อายร้อนไปซื่อซื่อ
ย้านเขามาท่ามันสิมึงหั้นนะ จั่งสิแชตบอกว่า เออ ข้อยฮอดแล้วเด้อ จั่งสิออกมารับ พวกอ้าย